วัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FC Mobile นะครับผมนะวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 19 นะครับเข้ามาก็รับไปเลยนะ 95 นะครับสำหรับคูรูเซกี้นี่เป็นรางวัล login นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับโอ้โหหน้าหนาวของเรานะฮะ ไปครับผมนี่นะครับ Star Pass นะครับ Star Pass รอบนี้เรียกว่าน่าจัดมากๆนะก็ เพชรเหมือนเดิมนะเพชร 1,500 นะครับเพชรขอไป FC 1,500 เพชร 3,800 เนาะแล้วก็ มีตัวที่ได้ตามนี้เลยนะครับ โจต้า102เป็นตัวขายได้นะแล้วก็มีเอริโค106นะครับก็เม็ดม่วงเนาะ เหลือ103นะก็เป็นตัวที่แบบน่าเล่นมากๆสำหรับ LB นะบอกเลยพาร์ทนี้จัดค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี15บาทนะเพื่อนๆนะรับนะครับแลมพาร์ดโอ้โหแลมพาร์ดเม็ดแดง ของเดิมเป็นตัว99นะทุกคนนะคืออันนี้ตีไม่เสร็จแล้วนะครับ อุ้ยดูดีอะ <laughs> แล้วก็โบนัสซื้อครั้งแรกนะที่ร้านค้ากลับมาแล้วหรือเปล่านะฮะอ่ะกับ Winter Wonder นะครับวันนี้เนาะ ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับไปเดี๋ยวผมไป กดอันนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีอะไรมาขายบ้างนะครับนี่15บาทต้องซื้อนะ แล้วก็วันนี้ครับผมนะนี่เกมทำมาเรียบร้อยนะ99ถึง105นะครับดู rate นิดนึง99อยู่ที่ 50% เลยนะก็ rate ถือว่าไม่ได้สูงมากเปิดมาจะได้99ก็ได้ แต่แลมพาร์ดดูดีมากนะทุกคนนะใครที่แบบงบน้อยๆโอ้แล้วบล็อกดีมากนะครับ ST หรือเปล่าหรือ ST แล้วใครครับเนี่ย <laughs> เขาคือใครโปรตุเกส โอ้โหทิโก้ซิวานะครับCM 100เลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ใครไม่เติมอันนี้ก็ไปเติมกันได้นะครับเพราะยังคุ้มค่าเลยนะแล้วก็อ่ะบูธประจำวันหมดแล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็ขอพูดถึงอันนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ มหัศจรรย์ฤดูหนาวเพื่อนๆนะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างให้เราได้เล่นบ้างนะครับแน่นอนนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ pass นะแล้วก็กดรับของรางวัลนะครับนี่ รางวัลสุดท้ายจะได้102ถึง105สุ่มกันเลยนะทุกคนนะครับแล้วก็นี่วันนี้นะครับ95ถึง102เนาะ rate เป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ผมอยากได้102ก็ใครเดีย จังหวะนี้ใครก็ได้102นะ น่าจะไม่ได้ใช้นะครับน่าจะเดี๋ยวน่าจะได้ไปแลกนะนะครับวอล์กมา วอล์กสวยนะวอล์กสวยสเปนนะครับ แล้วก็ ST โอ้โห98นะครับอ่ะซามูเนาะก็ตาม rate นะทุกคนนะตาม rate นะครับ อันนี้5วันนะวันที่24จะได้มาเคลโน่นะครับอันนี้ได้มาเคลโน่1ตัวแล้วก็25แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ลูกบอลเหรอ ลูกบอลน้ำแข็งแล้ววันที่1มกรานะก็จะได้เป็นเงินนะครับ5ล้านด้วยกันนะสำหรับหน้าแรกบทนำนะครับต่อไปหน้าหลักนะครับเพื่อนๆนะก็มีให้เราเก็บแต้มไปเล่นนะครับ เก็บฤดูหนาวนะก็จะมีนะครับ รับโทเค็นเนาะเนี่ยเก็บแต้มนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็รับโทเค็น100นะอันเนี้ยก็คือเราสามารถเลือกเล่นได้นะเก็บยังไงก็ได้มันครบ100เนาะอาจจะเล่นเนี่ย52อันก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น100อันเดียวก็ได้เนาะ นะครับจากนั้นเนี่ยก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะเพื่อนๆนะตามขั้นไปเลยเนี่ยเพชร2,000แล้วก็รางวัล2,000นะครับเนี่ย1,000เป็นเพชร2,000แล้วก็2,000แต้มเนี่ยเป็นมัสคิราโน่2ตัวนะอุ้ยแจกเยอะนะอันนี้คือแค่สัปดาห์แรกนะทุกคนนะนี่นะครับดู โอ้โห อันนี้คือของสัปดาห์แรกมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน5สัปดาห์โอ้ยกิจกรรมอยู่กันยาวๆเลยเพื่อนๆนะ กิจกรรมถือว่าดีมากๆนะครับอยู่กันยาวๆเล่นกันได้ยาวๆเลยแล้วก็ รางวัลนะก็มาเปิดนะครับ มาเปิดช่องนะแล้วก็เริ่มแล้วครับกดเริ่มไปก่อนนะครับอันนี้ใช้ศูนย์นะปึ๊บ โอ้ ของรางวัลนะครับ 2,000 เนี่ยถ้าเกิดใครไม่พอใจก็สามารถ refresh ได้นะนะครับเผื่อใครอยากหามาเชลโน่เนาะตรงนี้ก็จะเล่นเป็นรับเงินนะครับส่งของขวัญเนาะแล้วก็ train แล้วก็จะเป็น98ถึง103นะครับกิจกรรมไม่มีอะไรมากนะครับง่ายๆนะเล่นไป รับของรางวัลโอ้แล้วมาเคลโน่แจกเยอะมากทุกคนสัปดาห์ที่3ดูดิ เนี่ยนะฮะมาเคป่ะโอ้โหนี่98แล้วก็สัปดาห์ที่4นะครับนี่แต่ละสัปดาห์มาเคลโน่มาเคแจกเยอะมากนะครับ ตีแบบว่า 100% ได้เลยนะใครที่แบบไม่อยากปิ้วนะ ดูดิโอ้โหนับไม่ไหวเลยทุกคนแล้วก็เป้าหมายนะ102ถึง105เนาะอ่ะมาดูในโบนัสกันบ้างนะครับโบนัสเนี่ย มีคาโอพาเมอร์นะเพื่อนๆนะแจกฟรีด้วยนะ105เนาะ105ตัวนี้102นะตัวนี้102นะครับ ดูเท้า54นะครับเท้า54ด้วยเว้ยโคตรน่าจัดเลยเพื่อนๆน่าเล่นนะใครที่เล่น CAM นะครับเนี่ย ให้ได้เล่นกันเนาะสำหรับโบนัสนะแล้วก็มี กล่องของฝันนะครับเนี่ยใช้ สุ่ม95ถึง103แล้วกล่องที่2นะฮะก็จะเป็นเงินนะครับ ตั้งแต่ 100,000 ถึง10 ล้านนะก็น่าจะได้ 100,000 ด้วยกันแหละ <laughs> กล่องเซอร์ไพรส์ที่4นะครับเพชรเนาะแล้วก็กล่องที่5นะครับมีมาเคเลโน่ด้วยอันนี้คือรางวัลที่ได้แน่นอนคือได้ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะกล่องเซอร์ไพรส์เนาะ แล้วก็แกลเลอรี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับ นักเตะเนาะโบนัสประจำวันเดี๋ยวอันนี้ฟรีป่ะ กดฟรีไปก่อนแล้วกันเนาะ กดของฟรีไปก่อนทุกคนนี่นะฮะกดของฟรีไปก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่1ก็จะใช้จิ๊กซอว์อันนี้เอามาแลกได้นะทุกคนนะ อุ้ยใครอยากได้จีโนล่าเนี่ย650เนาะคาฟู อุ้ยจีโนล่าขอดูแอบดูจีโนล่าหน่อยนะ จีโนล่านะครับโคตรน่าเล่นนะ เท้า55บอกเลยตัวนี้ต้องจัดนะทุกคนนะใครที่เล่นปีกเนาะแล้วก็มีตัวอื่นอีกนะที่น่าสนใจนะครับมีโอ้โหลาฟินยาก็น่าสนใจ นะ อันนี้คือแค่ยังสัปดาห์หนึ่งนะทุกคนนะสัปดาห์2ขอล็อกไว้ก่อนนะก็ให้เรามาเล่นเนาะนะครับ อันนี้แลกเปลี่ยนนะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับก็ใช้ตัว104ป่ะ โอ้ยคล้ายๆกิจกรรมที่ผ่านมาเลยนะก็คือใครอยากได้แต้มเนาะ200แต้มนะก็เอาตัว105มาแลกนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันด้วยเนาะนะครับอ่ะ สำหรับในกิจกรรมประมาณนี้นะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจกิจกรรมแล้วก็เล่นกันได้ไม่ยากนะครับ ศูนย์ฝึกฟุตบอลนะมีใครเข้ามาใหม่บ้างเนาะรอบนี้นะศูนย์ฝึกนะครับ ศูนย์ฝึกก็จะมีอันนี้นะครับผม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเล่นเนาะแล้วก็ PO นะครับอุ้ย POTM มาแล้วซาร่า105เป็นน้ำเงินนะก็น่าจะเป็นตัว102เนาะ102 100ไม่ดิ103เพื่อนๆ103นะ เท้า54นะครับสูง175นะ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเนาะการแลกเปลี่ยนนะครับของซาร่าเนี่ยก็จะใช้ นักเตะ102 1ตัวแล้วก็101 2ตัวแล้วก็103ตัวนะครับแล้วก็เป็น POTW 99 1ตัวนะอันนี้98ผมมีอยู่แล้วนะ99 1ตัวเนาะโอเค นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู TOTW เนาะ99นะว่ามีใครกันบ้างนะครับไป เปิดเผยครับผม99ต้องใช้กี่แต้มนะครับโอ้ยมี OR 100ด้วยนะเอ้ย รอบนี้ดูดีจัดเลยเพื่อนๆนะตัวน่าเล่นนะครับ99อ่ะดีมาเรียเนาะ ถ้าจะซื้อไปแลกนะดีมาเรียเท่าไหร่600โอ้โหเพื่อนๆผมไม่พอเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปเก็บเพิ่มนะ กะว่าจะกดแลกให้ดูซะหน่อย <laughs> ใช้600แต้มนะครับผมนะ ใช้600เลยนะครับ ก็ให้เราไปเล่นอย่างแมตช์สำคัญเนี่ยพวกนี้จะได้นะครับเนี่ย แล้วก็มีรับฟรีนะครับวันนี้ RB เนาะ นี่ไม่เจอกันนานแล้วนาวาเนี่ยตั้งแต่ตัว90เท่าไหร่94ป่ะ94หรือ90เท่าไหร่เนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วนะแบบคือนานมากเนาะ แล้วก็อันนี้มาแลกนะทำไมไม่เข้าใจรอบที่แล้วแมนซีกับแมนยูไม่มีให้แลกผมก็รออยู่นะเพื่อนๆจำได้ไหม เหมือนมันไม่มีให้แลกเนาะ แล้วก็วันนี้ไปเล่นแมตช์นี้นะ เล่นแมตช์ก็จะได้กี่แต้ม200นะโอเคเดี๋ยวผมเล่นแมตช์นี้ครบก็แลกได้พอดีเดี๋ยวมาแลกนะครับซาร่าแล้วก็ทำ quest ให้ดูด้วยเนาะนะครับผมนะ ไปอันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับศูนย์ฝึกนักเตะเนาะนะครับอันอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรใหม่นะมาลุ้นอันนี้ดีกว่ามีมัดเคให้เล่นไหมไม่มีนะครับ ปกติช่วงนั้นจะมาวันจันทร์กับวัน พฤหัสแล้วช่วงนี้หายไปไหน <laughs> ที่สตาร์พัทใหม่นะแล้วก็นะครับต่อเวลาพิเศษนะครับผม ต่อเวลาพิเศษที่หลายๆคนนะถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวก่อนนะอ๋อยังไม่เปิดน่าจะช่วง9 โมงหรือมั้ง ช่วงนี้ผมก็เก็บเงินไว้นะ 3,900นะครับเนี่ย M นะ ผมจะซื้อนี่ครับกุลิตนะพอเงินใกล้ถึงแล้วเนี่ย กุลิตราคานี้ผมไปแล้วเพื่อนๆกุลิต 4,100 ไปแล้วนะไม่ส้มนะครับ <laughs> ไม่รู้จะแพงไปไหนเดี๋ยวไปเปิดแพ็คกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปดูในร้านค้ากันนิดนึงนะ วันนี้ก็จะมีแพ็คเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขายดีนะครับมี15 บาทอันนี้คุ้มจัดเลยเพื่อนๆนะแนะนำให้เติมนะครับแลมพาร์ด103เม็ดแดง แต่ว่าเป็น3ดาวนะใครที่แบบว่า หากองกลางเล่นนะแบบไอดีเริ่มต้นเนี่ยเหมาะมากนะ35 บาทแล้วก็ส่งท้ายปีนะครับ200เป็น95ถึง105นะแล้วก็จะมี 35 บาทนะครับอุ้ยอันนี้ดีได้100ถึง105เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาจัดกันแล้วเนี่ยนะ70 บาทประมาณ100ตีกลมๆเนาะแล้วก็ตรงนี้เผื่อว่าใครอยากได้มัดเคฟรีก็เติมตามขั้นเนาะนะครับคือต้องเติม35ก่อนแล้วก็ปลด179แล้วก็มาปลด349แล้วก็ได้มัดเคฟรีนะครับ แล้วก็ Star Pass นะครับผมแม่ คูณ2เติม2เท่ายังไม่กลับมานะไม่นะ งั้นเดี๋ยวเราลองสุ่มๆเนาะลองสุ่มๆเป็นเอา200 FC แล้วกันเนาะ98นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คุ้มกว่าดิ อันนี้คุ้มกว่าเนี่ยจำกัด1ครั้งนะ200 FC ได้100ถึง105เนาะไป200แล้วกันไปเดี๋ยวไปเปิดดูว่าจะได้ใครนะครับเนาะ อันนี้ผมว่าน่าเปิดนะน่าเปิดกว่ากิจที่แล้ว <laughs> อย่างน้อยเปิดกิจนี้แล้วตัวไปแลกดีกว่านะอ่ะบราซิลนะครับ RW นะครับอุ้ยลาฟินยาเลยเหรอลาฟินยาเท่าไหร่เนี่ย ลาฟินยา104อุ้ยเอาเรื่องจัดทุกคน ลาฟินยา104ว่ะ เฮ้ยดวงมาแล้วเนี่ยขายเกเรตเบลดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ลาฟินยาดีกว่านะได้ตังค์ด้วยไปซื้อกุลิตเนาะ เฮ้ยดวงดีนะวันนี้นะได้ลาฟินยา104เลยนะแล้วก็200 FC เองอ่ะ แล้วก็จะมี101นะอันนี้101นะ500นะ500นะครับ ก็จะได้อันนี้ดีกว่าอันเทดีกว่านะ ตัวขายได้ผมดวงไม่ค่อยดีกับตัวขายได้นะเปิดตัวซื้อขายไม่ได้ไปเล่นดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆอัพ OER ทีมเนาะไปลุ้นกันนะครับได้ใครเอ่ยสเปนนะครับผม CM โอ้อันนี้คือน่าจะไม่ดีเท่าไหร่101นะก็ยังได้101นะก็ยังเอาไปเป็นอะไรไปแลกได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะกิจนี้นะครับไปแล้วเดี๋ยวไปดูนะสำหรับนะครับภารกิจกันนิดนึงนะภารกิจนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เก็บนะครับนี่นะโทเค็นมหัศจรรย์ฤดูหนาวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเดิมนะ ข้อเสนอ A เนาะก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย มีเปิดแพ็คฟรี15แพ็คอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นี่เปิดแพ็คฟรีก็อยู่ตรงนี้นะนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบนะครับมาเคแจกในกิจเยอะแต่ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วนะครับอ่ะโรนัลโดเหรอ นึกว่าโรนัลโดนะฮะ นี่ก็ CR7 โอเควันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ